เอาเนาะ
เอาเลยเอาเลย
เนาะบ่อึดเนาะ
เดี๋ยวมือได้ขายอยู่บอกมือสองมือ
เนื้อเซ็ต
อันฝากเขียงเนี่ยเนี่ย
เนาะ
อันบ้านหนองบากปลาหนวด
ปลาหนวดเนาะ
ปลาหนวดบ้านหนองบากไปช่วยอุดหนุนมันเนี่ยเด้อ
บ้านดงบาก
มันอยู่ไหน
ของปลาหนวดแล้วมี
เมียเราหลายคน
เมียหลายบ่
เมียหลายคนที่ตนซาดเราไปช่วยอุดหนุนแล้วเนี่ย
โอ้ไปซอยอุดหนุนเราแน่ว่าซั่น
ครับครับที่แยกบ้านหนองไผ่
ปลาหนวด
เออที่แยกบ้านหนองไผ่เขียงหนึ่งเด้อ
เนาะบ้านน้องไผ่พี่น้อง
ครับ งานเทคนิคโคกไม่ล่ม
เออปลาหนวดเพิ่นว่าไปซอยเนี่ยคนเมียหลาย
เออ แล้วกันเนี่ยก็นานาเทคนิคโคกไม่ล่มอีกเคียงหนึ่ง
โอ้
เป็นสี่สาขาเลยเนี่ย
สี่สาขาของอัน
สาขาที่หาอยู่ห้วยหินลาด
ห้วยได้การเลยบ้านนี่พี่น้อง
ไปซอยกันอุดหนุนนี่เด้อ
เนาะของอันแขกบ้านเราบ้านเราแขกบ้านเราพี่น้องสะ
ของแขกบ้านเราละ ครับเนี่ยการอย่างนั้นติดต่อมาเลย
เออซองนี่สาขาหลายแล้ว
ศูนย์เก้าศูนย์
เออ
สองสี่สามเจ็ดหกหกสอง
เออเบอร์โทรนั่น
ครับผม
ผู้ใดสนใจเนี่ยเป็นการเป็นงานเนาะโทรหาเพิ่นเราพี่น้อง
ครับ แต่ว่าเน้นปลาหนวดเลยเด้อปลาหนวดบ้านหนองบากเด้อไปซอยอุดหนุนแล้วเนี่ย
โอ้ ต้องต้องต้องเน้น
เมียหลายคนเมียหลายตัวชาติเรา
ช่วงช่วงนี้ให้เน้นให้เน้นปลาหนวด
ครับเน้นปลาหนวดเนี่ย
เออเน้นปลาหนวดให้เพิ่นแหน่เพิ่นนะพี่น้อง
ครับผม
แขกบ้านเรา เขาเจ้าคอมเมนต์มาว่าเพิ่นไปรักเสียเมียมากับส่งเมียมานุ่งบ่ว่าซั่นเขาเจ้าถามมาถามแขกให้พี่น้องเขาฟังก่อนแขกบ้านเราพี่น้อง มีคนสงสัยอยู่เด้แขกบ้านเราว่าอันเสียเสียเมียบ่กับส่งน่ะ
บอครับบอบอเป็นบุคลิกผมตัว
โอ้มีคนเรียกเขาเพิ่นเนาะ
แมนแมน
เขาเจ้าคอมเมนต์มาถามก็สิถามนั่น
โอ้เป็นโลโก้ของผมเลย
โอ้เป็นโลโก้ของเพิ่น
หาลังมือก็ยิบผิดยิบเสียไม่เท่า
บ่
ยิบเอาเสียไม่เท่ามาหาลังมือก็ได้
ลางเทียก็เล่นเสียไปหอมาเลยมันคือกันเนาะ
แมน มันคือกันเนี่ยมันคือกันเนี่ย
โอ้มันคือกันไปพลาดน้ำกันเลย
ไปพลาดน้ำกันแล้วลงเสียไม่เท่ามาเลยพูดถึงคือ
โอ้ย เอาเสียไปหอมาเลย
มันรุ่นอย่างในไส้มันสินว่าอยู่เฝ้าไร
มันเป็นโลโก้ของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่ามันมันมันเป็นสินเมียเด้
เป็นโลโก้ครับเป็นโลโก้ มันจังเลียวเห็นไงอะนะ
เนาะมันเห็นไงมันแปลกหมู่เนาะแปลกหมู่
แม่นมันแปลกกว่าหมู่ดี
เออเอกลักษณ์ของแขกแขกบ้านเรา
สบายมันสบายพ่อมันบ่ฮ้อนบ่
สำหรับผู้ใดถามมาว่าเป็นเสียเมียบ่แม่นบ่แม่นเนาะ
เอาบ่หยังอะนะ บ่บ่เสียไม่เท่าตัว
บ่แม่นเสียแม่เฒ่า
มันก็น่าว่าซั่นก็บ่ว่า
เขาเขาเขาก็ถามปัญหามาเรื่อยอยู่เด้
บัดควายถือควายถือเนี่ยคือบ่ลงเนี่ยสันว่า
นั่นล่ะเขาถามมาไม่เปลี่ยนคือบ่ลงบ่นี่สาเหตุมันเว้าพี่น้องเขาฟังดู
เออ ผัด ผัดอันงัวควายแพงบัดชาวบ้านคือบ่มาว่าเอาซอยเขียงจาก3,000ก็น่าบ่ว่า
โอ้
บัดยามมันถือว่าซั่นคือบ่ลงนี่นี่ตัว
โอ้ย่ำย่ำย่ำอันงัวขั้วถึกนี่เจ้าของเขียงนี่ก็ให้ได้แน่ย่ำมันแพง
โอ้ ยก็พอได้มองมองมันเสียไปกลับขึ้นมาล่ะมันบ่ได้หลวงหลายๆดอก
เนาะ ย่ำย่ำย่ำขั้วแพงก็แบกรับผู้เดียวคือเจ้าของ
ยามคุยแพงก็แบกรับผู้เดียวเนาะ
เจ้าของเขียง
โอ้ยหาเคียงคุณ
นี่พี่น้อง นั่นล่ะอ่า
โอ้ยบัดยามงัวคุยถือบ่ลงเนี่ยคือบ่ลงเนี่ยบัดว่าดิ
แขกวันเราว่าย่ำมันย่ำกล้วยมันแพงอะบ่มาบ่มาซอยเนาะ
ว้ายหอยบ่มาเบิ่งกัน
บ่มาเบิ่งกันแต่ย่ำมันถือก็มีโอกาสจักหน่อยก็เอาเนาะ
แม่นไก่มันได้ขึ้นนี่แม่ล่ะซุ้มเขียงก็ได้
ทำได้ขึ้นแน่พี่น้องเหตุผลเพิ่นว่าย่ำไปยังอันราคางัว
ถามกันว่าซั่นไปยังเนี่ยไปยังคือบ่ลงจากเทียงงัวคุยถือ
ราคางัวมันถือคือบ่ลง เนาะ
บัดยามงัวคุยแพงเป็นหยังชาวบ้านก็บ่มาซอยเขียงแน่
เออบัดย่ำมัน
ซื้อมันโลละห้าร้อยไปหยังงัวคุยแพงเขาขายสามร้อยซื้อห้าร้อยมันไปหยัง
เออ
ยามมันแพง
เนาะ เหตุผลที่ว่าลงบ่ได้เนาะ
เออบัดยามมันถึก
ก็ให้ได้แน่
คือบ่ลงเนี่ยบัดว่า
ก็ให้ได้แน่ว่าติยามถึก
ก็ให้ได้คืนแน่ๆจะเสียไปก็
เออ นี่พี่น้องเห็นบ่หอยหอย
มีอยู่แสงงัวร้อยโลซื้อสามหมื่นกว่าเดี๋ยวนี้
แขกว่าเล่าเพิ่นเว้าผู้ใดถามว่าอั่นงัวเนื้อคือบ่ลงนั่นบ่ราคา
เอาแม่นมาสั่นว่าเอาสมัยงัวคุยแพง
ราคางัวมันงัวมันก็ถึกอยู่นั่น
งัวร้อยโลซื้อสามหมื่นสองสามหมื่นสามหมอ
แขกบ้านเราเพิ่นเว้าสู่ฟังเด้อพี่น้องเด้อ รอด
เสียรอดอยู่ในเขาแพงเลย
เจ็ดพันไป
อืม
บ่ได้หรอกว่าเอ้ย
ก็ได้มองได้บ่
หมื่นห้าร้อย
ว่าหลายเป็นไร
เออลงให้เต็มที่เลยว่าโตยันเสียเวลาโต
ปล่อยแม่ โอ้รถให้เลยยันเสียเวลารถรถลงให้เลย
เออ
อืมบ่ให้บ่ให้ต่อยากเพิ่นว่า
เออก็เสียยังจะมาซื้อพอแล้ว
รอดลงมาพอรอดหลัง
รอดบ่ได้ล่ะครับแพงเอ้ย
เป็นเป็นควายน้อยเนาะ
อืม
ควายแม่นางบ่ล่ะ
เออแม่นางน้อยกินยาดีโพด
อืม ยาประเภทยานี่กินดีปานหยัง
โอ้ยผักเจียวมันก็ได้
ไอ้เนี่ยนั่นน่ะ คนจะแยกลูกว่าซั่น
เรียนมากันไหน
มักผู้ใดอยากบุกมักลูกผู้ใด
น้องเอาฮัดบ่
เออ
เต้นสองก็ฮอตก็มีเด้เต้นสองก็ฮอตรถเด้บางเดียวเด้อ
เพิ่น บ่ เพิ่นว่าอยาก
ไหวไหวไหวก็ต้องลองมันก็ละมอนะ
อยากแยกลูกบอกเพิ่นว่า
ฮะ
นี่นี่ลูกสาว
ปลาซ่าหน่อยๆนี่นี่หูจัก
ลูกสาว ลูกสาว ลูกสาว
เออน้อยว่าไงก็ขังมันเบิ้ลรถ
เอาอยู่บ่ลูกสาวเพิ่นนี่เพิ่นสิแยกกันอยู่นี่
เอาต่อไปไหนก็เล่นกัน
ผู้สาวงามๆนี่พี่น้องน้อง
ม่วงม่วนไป
อ้าวเนาะ
น้องสาวลาน้องป่ายบ่เป็นน้องเพิ่นบ่
บางเนาะบ่บ่เครียดบ่ต้องไปซีเรียสเฮ้ยโง่ฟัง
โอ้คืองามแท้ว่ะ
คนกันก็ว่าหัวบ่หัวมันเฒ่าไง
บ้านไหนก็รู้ล่ะอยู่บ้านไหนก็
อยู่บ้านหนองโซน
ขันอยู่บ่เดียวหัวก็ว่าผีบ้า
มันก็
บ้านหนองโซนอำเภอนาทม
บ่เด้อ
โอ้น่าทม่
แม น
เนาะ
นี่ขนาดปลาอายุ
มามาขายงัวคู่มือบ่
เกือบหกสิบเรายัง
โอ้มาซุมือพี่น้องคันจะเห็นแล้วเป็นตลาดเนาะ
เบาสำหน่อยเศร้าที่เศร้าหามันเด้อนี่
น้องยังก็ซื้อเขา
น้ำหวาน
โอ้น้องน้ำหวานพี่น้อง
เออ
น้องน้ำหวานเพิ่นว่า
เออ
ถ้าอยากเห็นเพิ่นไปตลาดงัวตลาดควายโลดเนาะน้องน้ำหวานพี่น้อง
ผู้ใดกับว่านี้เรียกกันผู้สาวงาม
เนาะผู้จะเล่ายังบ่หนีเนาะเป็นพ่อ
ดอก ดอก ดอกไม่งาม แม่งพิเสียก็ตอมเด้
น่านี่แม่นความเล่านั่นแหล้วเนาะผู้ใดสิหนีเนาะเห็นคนงามเนาะหนีบ่ออกหรอกพี่น้อง
ครับว่าวันพลวันอีพอแล้วซื้อ
สิบ สิบหกห้าร้อย
ตัวเดียวสิบแปด
เอากันละว่าลังได้สิบหก
ไล่ละสิบหกก็เอาตัวเดียวเนาะ
อย่าไปเลือกเอาไปนั้นมันก็ขายบ่ได้เลยเนาะ
เอา ที่บ่ให้เรียกว่าครับหัวหน้า
เออ
ก็จะต่อทั่วสดา
บ่ต่อก็บ่ต่อเอาตัวนี้ไป
สิบหกก็ต่อติ
แน่พ่อมึงไปตายกัน
ตัวน้อยอะไรตัวน้อย
พ่อพันธุ์แต่ว่า
เออเพิ่นว่างัวเถอะคือมีลูกเพิ่นว่า
เลี้ยงลูกดีก็ปลาดินี่เบิ่งดูขนาดแม่อยู่พุ่นเนาะ
เออ
เอาลูกนอนน้ำมานี่แม่
โอ้
เอาไหน
ลาม
เนาะ
มันเอาลูกเอาลูกแม่นไปน้ำผู้เบานั่น
มันคือปลาเนี่ย
คือป่าแท้ติ
ปลาเนี่ยมากับลูกนอนน้ำเด้
โอ้มักเอานอนน้ำลูกลูกนอนน้ำ โอ้พ่อรอไหวร่วมแม่ติ
เออว่าเราหลายน้องแม่
เอาลูกมานอนน้ำล่ะเขาสิน้ำลูกมาเนาะ
เออถ้าลูกว่านอนน้ำเขาไว้ใบเด้
เออ
เออไปนอนอยู่ที่ยังกูละนอนอยู่สนแก่เฮียนเรื่องมีรับไปแล้วมันเด้ถ้าลูกว่านอนน้ำแม่มันมาเด้บ่
เออ เขาสิก้อยมาเด็กๆเขาสิมาแล้วเนาะเพราะได้รอบ่ายนมเขา
เออเดี๋ยวล่ะ แม่น